สวัสดีครับคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลนะครับอยู่ผมธนาอีกเช่นเคยครับ ก็กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่หายไปเลยประมาณ 1 สัปดาห์โดยไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย อธิบายนิดนึงครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนแล้วจริงๆครับ ก็ไปทำธุระส่วนตัวครับ ทำวิจัยทำ thesis อะไรตามที่กระบวนการของมหาลัยให้ดำเนินการแล้วก็ สอบนะครับเพื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็สุดท้ายแล้วครับตอนนี้ถือว่าผม ได้เรียนจบอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็เกรดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมา ย้อนให้กับคุณผู้ชม นะครับทุกคนได้ฟังกันนิดนึงว่า เอ้ยทำไมไอเด็กนี่มันมาทำคลิปวะทำไมมันมาเล่าข่าว มันเป็นใครมาจากไหนมันเก่ง เหรอ หรือยังไงทำไมมันถึงกล้านักที่มาทำคลิปได้ก่อนอื่นเลยครับ ผมก็อย่างที่บอกไปเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆคุณผู้ชมก็ แสดง ความยินดีกับผมได้นะ หรือว่าอวยพรได้แต่ นะผมขอย้อนไปตรงนี้นิดนึงครับคุณผู้ชม มันมีพี่คนนึงครับนะ เขามาคอมเมนต์ในช่องของผมช่องเดิมเนี่ย บอกว่าไปหัดเรียนอ่านมาใหม่ก่อนไหม ก็ขอบคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับ ที่มาคอมเมนต์เมื่อ 3 ปีก่อนนะ ในช่วงที่ผมทำข่าวนิวคาสเซิลครับ ตอนนั้นนิวคาสเซิลก็กำลัง มาแรงในพรีเมียร์ลีกนะ ผมก็ได้ เล่นข่าวนิวคาสเซิลไป หลายข่าวเลยทีเดียวครับ ก็ คือมันอาจจะไม่ถูกใจพี่เขาหรืออะไรอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าตามที่พี่เขาได้คอมเมนต์มานะว่าให้ไปหัดเรียนอ่านมาใหม่ตอนนี้ผมพี่ครับ ถ้าพี่ยังจำผมได้อยู่ตอนนี้ผมเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกรดเฉลี่ยอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่าก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนครับ แต่สุดท้ายก็อย่างที่พี่ไปแนะนำผมนะครับว่าให้ไปเรียนมาใหม่ตอนนี้ผมก็เรียนจบแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยก็แล้วกันครับ ทีนี้เนี่ย ตามสเต็ปครับ เรียนจบก็ต้องหางานทำก็ต้องหาสิ่งที่แบบ งานที่มันตรงสายกับเราที่เรียนมาครับ แต่ในช่วงระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ยังจะได้เห็นผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยให้กับทุกๆคนนะได้มารับฟังกัน แม้ว่าอาจจะหายไปเป็นระยะเวลานาน แล้วไม่ได้บอกไม่กล่าว แต่ทีนี้กลับมาแล้วครับ ก็วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะไปอัปเดตนะครับข่าวสารลิเวอร์พูลเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงรีวิวศึก football พรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่สิศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะไปเรียนมาความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม มาว่ากันที่สาระสำคัญที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นัด รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ก็ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนนะปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนใน เลกแรก นัดต่อไปก็กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม สิ่งที่จะพูดก่อนเลยคือลิเวอร์พูลเนี่ย หลายคนอาจจะ ไม่ได้ติดตามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอจับสลากออกมานะคุณผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลนะ ลิเวอร์พูล เหมือนกับทีมที่อยู่เป็นเด็กห้องคิงตอนม.3 สอบได้อันดับหนึ่งพอจะขึ้นไปม.4 เปลี่ยนชั้นนะครับ ดัน จับไปเจอกับ เด็กฝากอะไรอย่างเงี้ยครับอ้าวทำไมถึงพูดถึงเด็กฝาก ก็เหมือนปารีสแบบก็ค่อนข้างมีตังค์ครับนะเล่น อาจจะไม่ค่อยดีมากใน รอบลีกเฟสแต่สุดท้ายแล้วก็ได้มาอยู่ในห้องคิงในชั้นม.4 เหมือนกับลิเวอร์พูลก็เหมือนกับจับมาเจอกันนะโอ้โห ลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างงานหนักถ้าเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ หนักเลยทีเดียวครับเพราะว่าเจอกับ ทีมในเลนเดียวกันในระดับเดียวกันก็ว่าได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ฟอร์มค่อนข้างดีแล้วก็ผมเชื่อได้เลยว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็เจอใครคงไม่มีปัญหาหรอกมั้งครับ ลิเวอร์พูลเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับตี 3นะตี 3คืนวันนี้ครับ ก็คือวันพรุ่งนี้แหละแต่เป็นคืนวันนี้นะครับตี 3คุณผู้ชมรอดูได้เลยว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย จะมีผลงานยังไงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกนะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเดี๋ยวมา ไล่เรียงกันหน่อยครับว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมีใครกันบ้างครับคุณผู้ชม ก็ ฝั่งปารีสก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม นะปารีสแซงต์แชร์กแมงมาในแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจาริจิดอนนารุม่านะครับแบ็กซ้ายเป็นเมนเดสแบ็กขวาไฮคิมี่ครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นปาโชจับคู่กับมาควินยอตนะ3กองกลางครับเป็นเนเวสวิตินยาแล้วก็ลุยส์นะครับคุณผู้ชมนะฟาเบียนลุยส์ ส่วนแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่จัดมานะตามคาดของฮูสกอร์ก็เป็นบาโคล่าฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาเป็นคาวิชาคาวลัสเคเลีย กองหน้าตัวเป้าเนี่ยไอเดมเบเล่ครับโอ้โหออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าซึ่ง เจ้าตัวนะคุณผู้ชม ฟอร์มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ดีมากๆนะครับ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับ ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาครับ แบ็กซ้ายเป็นลอบโบแบ็กขวาเป็นเทนอาโน คู่เซนเตอร์เป็นเวอร์จิลฟันไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ สองกองกลางในค่ำคืนที่จะถึงนี้นะครับอเล็กซิสแมกกาลิเตอร์จับคู่กับไลอันกาเฟนแบกส่วนแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เนื่องจากว่า ลิเวอร์พูลนะลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตในลีกเนี่ยมีการทดลองเล่นกองหน้าแบบ double ten มาแล้วก็อาจจะติดตั้งระบบนี้ให้กับ ลิเวอร์พูลนะอาร์เนอร์สล็อตก็คงจะมีแผนการของเขาครับ มาดูกันที่ มิดฟิลด์นะครับตัวรุกหรือเบอร์ 10 หรือแล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกนะ ก็คือหลุยส์ ดิอาซกับ โมซาร่านะสองตัวนี้ก็จะฉีกออกข้างนะครับ แต่พอยืนตอนเป็น line up เป็น shape เนี่ยก็จะยืนต่ำลงมานะแล้วพอขึ้นเกมก็จะฉีกออกข้างคุณผู้ชมที่เป็นแฟนบอล ที่ดูลิเวอร์พูลมาบ่อยๆเนี่ยก็คงจะเห็นอาร์เนอร์สล็อตใช้แผนนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป double ten ของลิเวอร์พูลเป็นเคอร์ติสโจนกับโดมินิกโซบอสไลแต่นี่คือการคาดการณ์ของ WhoScored นะ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปจากนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปว่า WhoScored เนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อได้อยู่นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูที่ตัวเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับคุณผู้ชม คือตัวเจ็บของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีเลยครับ full team ครับปารีส full team แล้วก็ ขุมกำลังเนี่ยเต็มอัตราศึกพร้อมที่จะขย่ำลิเวอร์พูลในบ้านอย่างแท้จริงครับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับก็ตัวเจ็บเป็นหน้าเดิมนะครับ ก็เป็นโกเมสแบดลี่ไทเลอร์มอร์ตัน ส่วนคนที่เพิ่มมาก็คืออามาร่านาโรที่ โดนใบแดงไปนะครับ แล้วก็โคดี้คักโปที่เจ็บนะเจ็บจากการบล็อกลูกยิงนัดที่ผ่านมา ก็ เชื่อได้เลยว่าโคดี้คักโปที่ มีฟอร์มการเล่นที่เสถียรที่สุดในทีมของเราเนี่ย จะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยครับ แต่ ในท้ายที่สุดครับคุณผู้ชม คือ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่า เซตที่ อาร์เนอร์สล็อต นะใช้ก็คือจะมีโมซาลาห์ดีอาร์นะครับแมกกาลิเตอร์ที่เป็น key man ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างที่บอกไปครับ ฝั่งปารีสก็ใช่ย่อย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไอเดมเบเล่ครับมันยิงไป 6-7 ลูกแล้วมั้งนะส่วนคนรองลงมาที่ก็ฟอร์มดีไม่ต่างกันก็จะเป็น กองหลังซะมากกว่าครับ ก็คือแบ็กสองฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะก็เป็นเมนเดสกับฮาคิมี่ครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เลยเดมเบเล่มันยิงไป 6 ลูกแล้ว ตอนนี้นะ ถ้า จำไม่ผิดก็น่าจะเป็นดาวซันโวไม่ก็เป็นรองดาวซันโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะคุณผู้ชม คนที่ยิงน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็นกอนซาโล รามอสแล้วก็บาโคล่านะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ 3 คนนะครับยิงเท่ากัน 3 คนคือโมซาร่ากักโป แล้วก็หลุยดีอาร์ต3ประตูเท่ากันฮะ แต่อย่างที่บอกไปที่โคดี้กักโปเจ็บก็อาจจะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยต่อเกมรุกของลิเวอร์พูลที่จะบุกใส่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโคดี้กักโปเจ็บไปไม่เป็นไรครับ มีซาร่าอยู่มี ดีอาร์ตอยู่รวมถึงโซบอสไลที่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยในลีกเนี่ยบอกเลยครับว่าดีมากๆนะสำหรับโดมินิกโซบอสไล ผมพาคุณผู้ชมมาดูที่ top assist ของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่าครับ โอ้โห ฮาคิมี่5 แอสซิสต์ คือมึงเป็นกองหลังนะเป็นแบ็คขวาแล้วมีแอสซิสต์ที่มากกว่าแนวรุกอย่างโมซาร่าของฝั่งลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ อันนี้นับเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีไอ้ฟาเบียนลุยส์นะบาโคล่าที่ก็ คะแนนจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์เนี่ยก็มากด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม ผม พามาต่อที่ฟอร์มการเล่น 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม คือ 6 นัดหลังสุดของทั้งปารีสแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทั้ง 2 ทีมฟอร์มนะผลงานค่อนข้างดี โดยฝั่งปารีสเนี่ย 6 นัดคือชนะรวดทั้ง 6 นัดนะฟอร์มของพวกเขาเนี่ยในช่วงหลังดีมากๆไม่แพ้ใครเลยแล้วก็คุณผู้ชมครับคือจำนวนประตูที่ยิงเนี่ย โอ้โหถล่มทลายนะมาไล่เรียงกันที่ 3-0 เนี่ยคือเริ่มที่เบรส 3-0 นะต่อกันที่เนี่ยครับตูลูส 1-0 แล้วก็นัดต่อมานะเป็นเกมบอลถ้วยหรือเปล่าอ๋ออันนี้ก็เป็นยูฟ่าเช่นเดียวกันครับ 7-0 นะครับเล่นที่ปารีสนะครับ ปาร์คเดอะแปง 7-0 ถล่มคู่แข่งนะครับ 3-2 เนี่ยโอ้โหถ้าไล่เรียงกันนะผมว่าจำนวน ลูกยิงของปารีสแซงต์แชร์กแมงใน 6 นัดหลังสุดเนี่ย มีแตะหลัก 30 ประตูครับเฉพาะ 6 นัดนี้นะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลแม้ว่า 5 นัดหลังสุดพวกเขาจะ ไม่แพ้เลยนะแต่ก็ผลงานถ้าเทียบกันโดยรวมก็โอ้โห น่าจะเหนื่อยกว่าปารีสนะครับเพราะว่ามีผลงานนะ 6 นัดหลังสุดนี่คือ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็มีผลงานที่แพ้ให้เห็นแล้วก็มีผลงานเสมอให้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแม้ว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะฟอร์มดีในลีกแต่ละลีกก็ตามแต่ถ้าเปรียบเทียบกันโดยตรงนะผมว่าด้วยสัมประสิทธิ์หรือด้วยความห่างชั้นกันนะครับ ความห่างชั้นกันของ ปารีสกับลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งมันอยู่คนละลีกนะคุณผู้ชม ปารีสก็อาจจะเจอทีมที่ไม่หนักมากเท่ากับลิเวอร์พูลที่เจอทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผมก็ต้องยอมรับเลยว่าแม่ง หนักเอาเรื่องนะหนักเอาเรื่อง ส่วนผลงานที่ปาร์คเดอะแปรงของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับคุณผู้ชม ผลงาน 6 นัดของพวกเขาเนี่ยไม่แพ้เลย การเล่นเป็นเจ้าบ้านของปารีสไม่แพ้เลย ส่วนลิเวอร์พูลครับ การเล่นเป็นทีมเยือนของลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะได้เพียง 2 นัดจาก 6 นัดเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยครับ ในการบุกมาเยือนปาร์คเดอะแปรงที่ฟอร์มเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง เล่นที่ปาร์คเดอะแปรงเนี่ยโอ้โหไม่แพ้เลยนะคุณผู้ชม ก็ต้อง รอลุ้นนะครับว่าผลงานของ ลิเวอร์พูลที่จะบุกไปเยือนนะ ที่จะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยจะเป็นอย่างไร ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูข่าวสารกันสักเล็กน้อยนะคุณผู้ชมว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องของอาร์เนอ สล็อตกันสักนิดหนึ่งคือ FA ออกมาประกาศนะว่าเนี่ย นะ ลิเวอร์พูลนะครับก็ ผลงานเนี่ยก็ตามที่ไมเคิล โอลิเวอร์ตัดสินเลยเนี่ยมันก็ ยอมรับกันตามตรงว่ามันโอลิเวอร์เนี่ยเข้าข้างนะครับ เข้าข้างทางฝั่ง ของ เอเวอร์ตันเป็นส่วนใหญ่แล้วทีนี้เนี่ยมันก็ FA เปิดเผยคำพูดของไมเคิลของอาร์เนอ สล็อตที่มีต่อไมเคิลโอลิเวอร์นะก็บอกว่า ไอ้ไมเคิล มึงเนี่ย ตัดสินแม่งเข้าข้างแต่เอเวอร์ตันทั้งนั้นเลยมึงไม่มีความเป็นกลางอะ่ะ ถ้านะฟังดีนะคุณผู้ชม อันนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วผมมาย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้า ลิเวอร์พูลของกูพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ กูจะโทษมึง คนเดียวเลยไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์นี่คือคำพูดที่ FA พยายามจะออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนนะว่าอาร์เนอร์สล็อตใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อไมเคิลโอลิเวอร์ไม่ให้เกียรติผู้ตัดสินแต่ภายหลังนะครับคุณผู้ชมอาร์เนอร์สล็อตก็ได้ออกมาปกป้องตัวเองนะครับว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นคำพูดที่ผมพูด ต่อไมเคิลโอลิเวอร์นี่มัน soft กว่านี้เยอะไม่ใช่ตามที่ FA ได้ออกมาเปิดเผยเลยก็ปกป้องตัวเองแหละครับนะออกมาปฏิเสธว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น 100% นะส่วน อัปเดตข่าวก่อนจะอัปเดตของทั้งสองทีมนะคุณผู้ชม พูดนิดนึงอาร์เนอร์สล็อตจะได้คุมทีมข้างสนามนะครับเนื่องจากว่าการแบนของ FA คือแบน2นัดเกมกับนิวคาสเซิลแล้วก็เกมกับ เอเวอร์ตันเอ้ยไม่ใช่สิเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับขออภัยด้วยซึ่งมันเป็นคนละถ้วยกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะก็อาร์เนอร์สล็อตจะได้คุมทีมข้างสนามในค่ำคืนนี้นะคุณผู้ชม ก็ อัปเดตข่าวกันครับ นะมาดูฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันหน่อยดีกว่าครับ คือนายใหญ่ของ ปารีสอย่างหลุยส์เอลิเก้เนี่ยก็บอกว่า ปารีสเนี่ยมีสิทธิ์นะเลือกผู้เล่นชุดใหญ่ที่ฟิตสมบูรณ์นะกับเกมลิเวอร์พูลนะทั้งที่พวกเราเนี่ยมีขุมกำลังที่ค่อนข้างที่แน่น squad ที่แน่นมากๆแล้วก็สามารถเลือกตัวผู้เล่นได้อย่างอิสระเพราะไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ ส่วนวิตินยาควิชานะรวมถึงวิลเลียนปาโชเนี่ย ต่างก็ต้องนั่งอยู่บนมานั่งสำรองในเกมกับลิวที่พวกเราเอาชนะมาเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ทั้ง3คนเนี่ยก็ดูทรงแล้วนะจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมกับลิเวอร์พูลซึ่งก็จากแถลงข่าวตรงนี้ของหลุยส์เอลิสเก้เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตานี้จริงเพราะฮูสกอร์ก็คาดการณ์ว่าทั้ง3คนนะ จะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับคุณผู้ชม ฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ อามาร่านาโลก็ ถูก แบนอย่างที่บอกไปนะที่พวกเราเจอกับ PSV ในนัดที่ 8 รอบลีกเฟสที่ผ่านมาเนื่องจากว่าโอ้โห ความห่ามของน้องมันนะคุณผู้ชมก็ทำให้ได้รับใบแดงไปก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังมีโกนาเต้ฟานไดที่เป็น senior ที่พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากสำหรับรายของอามาร่านาโรนะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะอย่างที่ได้รายงานไปเมื่อช่วงต้นโกเมสแบดลี่มอร์ตันนะทั้ง3รายนี้ก็ จากรายงานของอาร์เนอร์สล็อตก็ ไม่น่าจะได้ลงนะเพราะว่าอาการบาดเจ็บเนี่ย ยังมีอย่าง เต็มประดานะครับทั้ง3คนนี้คือยังเจ็บกันทั้งนั้นอยู่เลยครับส่วนโคดี้กักโปอย่างที่บอกไปครับว่าความฟิตนะมันไม่ใช่มัน ลูกบล็อกลูกยิงมันก็อาจจะเจ็บประมาณนึงอาจจะส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อนะแต่มันก็คงจะไม่ได้เจ็บร้ายแรงถึงขั้นจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์อะไรอย่างนี้ครับคุณผู้ชมก็พักนัด2นัดก็คงจะหายแล้วแหละครับ ส่วน ที่อาร์เนอร์สล็อตอัปเดตนะว่าการไม่มีกักโปอาจทำให้อาร์เนอร์สล็อตขยับแผนมาใช้แผน 4-2-2-2 นะหรือ double ten เหมือนกับนัดที่เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยการใช้ เคอร์ติสโจนนะกับโดมินิกโซบอสไลมาเล่น double ten คู่กันนะจึงทำให้ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากต้องรอติดตามกันครับว่าจะใช้แผนไหนซึ่ง ถ้าไม่ใช้ double ten แบบนี้ก็แนวรุกของเราก็ยังคงมี ใครล่ะมีดาวินนะที่เล่นหน้าเป้าได้ มี เจเดนแดนที่ก็ ถ้าโอกาสมาถึงผมว่าน้องมันก็น่าจะพร้อมรับโอกาสนี้นะคุณผู้ชม ส่วนดิโอโก้โชต้าและดาวินนูนเยสนะคุณผู้ชมจะต้องนะรอดูนะครับว่า ถ้าเกิดมีการขยับนะตัวผู้เล่นเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตในครึ่งหลังเนี่ยถ้าปรับมาเล่นแผนเดิมคือ 4-2-3-1 เนี่ย พวกเขานะ ดาวินนูนเยสกับดิโอโก้โชต้า ก็ อาจจะ ได้ลงสนามมาสัมผัสเกมในนัดนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ น่าจะได้กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ถึงจะมีโอกาสนะครับคุณผู้ชม ส่วน WhoScored นะเขาคาดการณ์ว่า ทั้งสองทีมเนี่ยผลการแข่งขันจะออกมาเป็นฝั่งลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 โอ้โห แม้ว่า ลูกทีมของอาร์เนอ สล็อตจะไม่ฟิตมากนะ ก็ยังเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะ ในค่ำคืนที่ถึงนี้ได้ นะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ แล้วก็ขออภัยอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม คืออะไรครับแม่ผมเปิดไอ้พัดลมแอร์นะ ก็ลืมไอ้นี่เลยก็ลืมปิด นะ กล้อง อาจจะสั่นๆไปหน่อย ผมลืมเช็คขออภัยอีกทีนึง แต่ก็อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดหน้านานนักนะครับ โฟกัสไปที่เนื้อหานะไปที่ ตัวผู้เล่นการบาดเจ็บแล้วก็ข่าวสารที่ผมนำมาให้กับคุณผู้ชมนะได้รู้กันว่า นะทีมลิเวอร์พูลเนี่ย ฟอร์มเป็นยังไงช่วงก่อนหน้านี้ปารีสฟอร์มเป็นยังไง ตัวผู้เล่นความพร้อมเนี่ยมีมากแค่ไหน อยากให้โฟกัสตรงนี้เป็นสำคัญนะคุณผู้ชม เดี๋ยวครั้งต่อไปนะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ก็ขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม ขอบคุณครับที่รับชมจนมาถึงตรงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกันหลังเกมนะผมสัญญาเลยว่าคลิปหลังเกมนะมีแน่นอน อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่ใช่คลิปแบบนี้นะเดี๋ยวมา รอดูว่าจะมาในรูปแบบไหนคุณผู้ชมก็ติดตามไว้ก็แล้วกันครับ เจอกันคลิปหลังเกมแน่นอนครับ สวัสดีครับ